ก็
ก็รู้สึกใจหายนะ
ใจหายนะ
ก็อยู่มาตั้งกี่สิบปีแล้วล่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วอะสำหรับเรานะ
แต่มันค่อยๆถอยลงถอยลงแล้วก็ตามนั้น
ต่อจากนี้วางแผนว่าจะไปที่ไหนต่อครับ
สถานการณ์อย่างนี้นะ บอกไม่ได้เลยว่าจะไปไหนต่อ ก็อาจจะต้องแบบหยุดสักนิดนึงก่อนดูลู่ทางว่างั้น
หาเงินตรงนี้เอาไปส่งลูกส่งหลานเรียน ภูมิใจไหมพี่ทำอาชีพนี้ด้วยกัน
ก็ ก็ภูมิใจอะค่ะ
ภูมิใจนะกับอาชีพเนี้ย
ทำให้เราได้มีรายได้
อยากจะเชิญชวนคนมาตลาดก่อนที่จะปิดไหมพี่
ก็ถ้าเป็นไปได้นะ
ก็
ก็มารำลึกกันก็ดีนะ มาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนถึงจะหมดเวลา